สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ฝนตกครับวันนี้ เกมเลยครับทำงานไม่ได้แน่นอน เอากับข้าวมาส่งทีมงานครับ นี่ให้จานโอมารับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูที่หน้างานหน่อย
ไปแกะไปเจอที่ยากอยู่ดิน
ฮะ อะไร ฮะ เดี๋ยวไปดูที่หน้างานหน่อย ย้าย
ย้
ได้ไหม
ย้ายเลยรอกินทำไม
ย้ายเลย
แล้วที่เกตอ่ะ
โอ้ แมคโครย้ายตอนเย็น
กลัวทำไม
ไป โอเคไปถอยไปเกือบไม่ได้ ไอ้ตรงหน้าสามแยกอะ เปซ้ายเปขวาเลย
ออกไม่ได้ดินเอ็นยืดเลย
ไหว ครับถอยหลังเนี่ยมัน
ไม่มันตกหนักเท่าไหร่แหละมันตกปล่อยๆไง
โอ้เละตุ้มเป๊ะเลย ดูสภาพ โอ้โหดูล้อรถว่ะ อย่าคิดจะเดินเลยครับแบบนี้ เรียบร้อย สุดยอดเลยดินเนี่ย เหนียวโคตรๆเลยอ่ะ
จะดูออกได้
เรียบร้อยจานชู ตันเลยพี่ ตันไปข้างหน้าหน่อย
เออไอ้เก๋หรอ
<laughs> รถดำก็ไม่พากันเนี่ยออกตั้งแต่แรกเนาะ ดูเละตุ้มเป๊ะเลย เละเละเละ นี่เราใส่เสื้อตัวนี้ได้ไหม อันเล็กอ่ะเบอร์ XS ลองดูเทอร์โบหรือยัง
ยังไม่ได้แกะเลยฝนตก
เนี่ย
แกะได้ไง
เอาใส่ดูสินี่ไอตัวเล็กเนี่ย
นี่นะ
มันไม่ใช่เบอร์ M ดิ ใส่ได้ไหม
โอ้มันเล็กใช่ปะ
น่าจะใส่ได้อยู่มั้งได้อยู่
ไม่เอามันไซส์เดียวไม่เอา free size เลย
มันไม่มี free size
เล็กเกิน ทำไมตัวเล็ก
เย็บ ได้ไหม
นิดเลย รัดรูปไปเลย
พอดีแล้ว
เล็กเกิน
ฮะ ลองยืนดูดิมันยาวไหม
นิด โคตรเล็ก
เออพอดีแล้วนี่สวยเลย
เล็ก มันเล็กเลย
มีตัวเดียวนี่แหละที่พี่ใส่ได้อะนอกนั้นใหญ่
โอ้
พอดีแล้ว
ตาย
ไปแล้ว มานี่ ไปแล้ว XL เบอร์อะไรนี่
L
ใส่ได้ไหมใส่ดูดิ เบอร์ L อ่ะ
ได้แล้วผมตัว S S S อายุเฮ้ย
แกะใส่ดูดิ จะได้เปลี่ยนถ้าไม่ได้อ่ะ
เอาตัวนี้เอาตัวนี้
ทรง XL
พอดีเลย
พอดีเลยป่ะ เออ
ใส่
ถ้า XL มันก็จะใหญ่
ไอ้ทรง XL
เอ้า
ใส่ดูดิทรงใส่ดูดิ ใส่เลย
เอาเฮ้ยไม่เอาอดนะเว้ยไม่เอาอดนะไม่เอา
เราใส่เลย
ไปเลย
ใส่ดูดิ
สงสัยดิ มาไอ้ตัวท้ายแล้วด้วย
เสื้อตัวใหม่ครับ
ได้ตัวเล็กกับเขาเลยว่ะ โอ้พี่ไซส์ S ออกไปไหนออกได้ไหมรถอ่ะ
เออพอดีเลย
ครับ
ไหนดูข้างหลังดิ
พี่ใส่เสื้อทับเนาะ
เออ สวยเลยพอดีเลย ใส่สบายไหม สบายเนาะ
ตัวนี้ไม่ค่อยสบายมันรัด
ฮะ ผ้ามันลื่นดีดิ ใส่สบายมากลองถอดเสื้อใส่ดูอะ
เฮ้ยหมดแล้วตัวสุดท้ายไม่มี หมดแล้วประตูท้าย
ถ้าถอดเสื้อตัวใหญ่กว่านี้เรา
วันนี้บอกเลย
XL ครับ เฮ้ยน่าแจกได้ของเขาดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้นั่นดินด่วนเว้ย
เออ
ไอ้นั่นมันดินด่วนนะ
เอ็งมันดิ้นด่วนดิ พอดีไหมทง พอดีไหม
ยิ้มอะไร
ใส่สบายไหม
สบายสบาย
ไหนดูข้างหลังหน่อยดิ
ใส่
เออ
ไปไหน
เฉะเละตุ้มเป๊ะหมดเลย
ไหนนี่ขึ้น
ขาดจะได้ในกรึง มัน
เดี๋ยวนะบัง
ฮะ
ครับเอา5 ลิตรไหน
เมน
บาทสำหรับเรา2 ลิตร
บ่
บาท
มันโยกมือเกณฑ์ตะบัว
ยัง
ไปบะดอก
ฮะ
ไปบะดอกคอเลยกัน
ดอกทอยาง ยายเลยที่นี่เจเฮย แต่แมคโครจำอะไรเงี้ย
ยังจะได้ไป
ใส่ที่ พี่ใส่เอส
สวยอ่ะ ก็ สวยเลย
ฮะ
ไม่มาดีกว่า
ฮะ ยายเหรอ
หาที่ไถขึ้นรถไถเก็บของขึ้นรถฮีโร่ปะ เดี๋ยวแมคโครพี่ตินเอาคนเดียวแหละ
แมคโครเดี๋ยวค่อยมาเอา
เดี๋ยวก็มาเอา
ตอนเย็น
เดินไปเดินถอยแมคโครเดินไปนู่น
ทำที่ขึ้นรถไถ
ไปพี่ไปเก็บของลง เดี๋ยวผมจะขับเอง
เละตุ้มเป๊ะ
ฮะ อันนั้น หมดแล้วอ่ะ
ไม่ได้คืนเลย
ฮะ เอาก็เองบริษัทด่วนเหรอ เออโอ้ใส่อันนี้คือเลย มันไม่ใหญ่พอดีเลย ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเราจะย้ายแล้วครับ อยู่ไม่ได้ครับดูอะ เละตุ้มเป๊ะหมดเลย เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บใหม่ โอ้โหดูล้อรถไถ ตายตายตาย เออยังขยับได้เฮ้ย นอน ต้องเอารถกระบะชูออกก่อน ต้องเข็นรถกระบะเนี่ยออกก่อน ต้องเข็นรถกระบะออกก่อน
มาเอาได้ไหม มาเอาได้อยู่
เข็น
เอาได้อยู่
ช่วย ออกได้เปล่า จริงหมอ เก็บของเก็บของ ดูดิน เทะไปหมดเลย ฮะ ไม่ได้เอามาเลยดิ
นี่ แกเติมสัก200ของก็ได้ตัวเนี่ย นะ เนี่ย ร้านน้ำมันหมด
ระวังปลิวเด้อ ไอ้น่ะ ย้ายครับ ทำงานไม่ได้แล้ว ฝาไปไหนพี่นัดเห็นฝาน้ำไหม อยู่ไหน ยายจะส้มลายไปเช็คก่อนครับ อาการไม่ดีแล้ว ลุยงานมาแบบ เต็มที่อยู่แล้วครับ เดี๋ยวเราไปรักษาตัวก่อน พอดีแหละพายุเข้าเช็ครถก่อน โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่าน สวัสดีครับ